สวัสดีครับ แบตโทรศัพท์ผมหมดเร็วมากเลยนะครับ ประเด็นก็คือ ต้องเก็บเงินซื้อใหม่นะครับ เพราะว่า มันหมดเร็วจนน่าเกลียดอะเอาตรงวันเนี้ย เอาตรงซื้อแบตก็ได้นะ แต่ว่ามือถือใหม่เถอะ เกมมันกินพื้นที่เยอะช่วงเนี้ย นะครับ เอ้ยไม่ใช่ดิ เอ้ยมันก็ใช่แหละ ต้องซื้อเครื่องที่มันพื้นที่เยอะๆหน่อยนะครับ ถึงจะ OP อาจจะมีไลน์เข้าครับ อาจจะมีไลน์แจ้งเตือนเข้า อาจจะขอไปด้วย มาถึงก็สู้เลยวะ เออ ไม่ให้กูเริ่มเลย สัตว์
仕事に戻る。
ไม่พูดไม่จาเลย
もう少し休みましょう。
อะไรวะ ตัวอะไร เอาแต่รักษาทำไม อย่ารักษานะ ใช้บัฟก่อนดีกว่า ใช่ไหม
仕事に戻る。
ล้างคูลดาวน์
もう少し休みましょう。
ทำเพื่ออะไรวะเนี่ย
仕事が多すぎなのよ。
เอาบัฟก่อนดีกว่า เพราะว่าเข้าไปอวดเลยแม่งไม่คุ้ม <laughs> แต่ว่าไอเนี่ยไม่ต้องอวดแล้วไอเนี่ย เข้าไปอวดเลย โอ้ย เละ
油断してたのかしら。
อย่ายอมแพ้มัน เฮ้ย ใจเย็น ใจเย็นๆ ใจเย็นเพื่อน
仕事に戻るの？もう少し休みましょう。
แล้วก็ โจมตีไม่ได้แล้ว
もう休みなさい。
ดูฟนะอัพ ไป เรียบร้อย เข้าไปอวดมันเลย เอ้ย ถอยหลังมา หนีจากสัตว์ประหลาดก่อน อีไปได้แค่นี้เองอ่ะ
私が代わりましょう。
โจมตีก็ไม่ได้ โอเค <coughs> ลองให้มันมาหาเรา สวย
仕事に戻るの？
มันก็มีดีแค่เดินนั่นแหละ
もう少し休みましょう。
เอ้ย ไม่ตายอีก โอเค ลูฟนะซ้ำเติม โอ้ย ได้2ตัวเลย เจ๋ง ดูเหมือนฉันจะมาช้าไป คุณเทริ น่าเสียดาย ปู่ของคุณหนีไปแล้ว เธอช่วยได้เยอะเลย แต่ฉันไม่เคยได้ยินฮิระพูดถึงเธอมาก่อน ฮิฮิ คุณฮิระ ยังเก็บตัวและขี้อายเหมือนเดิมเลย แต่ไม่ต้องห่วง คุณเชื่อใจกับฉันได้แน่นอน เอาเถอะ ตอนนี้ฉันไม่ได้มีเวลามาสนใจขนาดนั้น ว่าแต่ปู่คิดจะทำอะไรกันแน่ ไม่อยากเป็นบิชอปก็ช่างเถอะ แต่มาทำให้ทั้งซอกเลควุ่นวายไปหมด ทำให้ทุกคนกลายเป็นพวกบ้างานไปหมด แล้วยังโยนงานมาสุ่มให้ฉันอีก ขืนเป็นแบบนี้ต่อไป คงจะไม่ใช่แค่ปัญหาเรื่องการทำโอทีแล้ว ทุกคนอาจเหนื่อยจนเป็นลมล้มพับไปก็ได้ ตัวมันบั๊กหรืออะไรเป็นอะไรวะเนี่ย วางใจเถอะค่ะ ทางออกของศูนย์บัญชาการมีแค่ทางเดียว ท่านออโต้หนีไม่พ้นหรอก แต่ว่าของล้ำค่าของท่านเทริ ถ้าไม่รีบไปมันอาจถูกปิดผนึกเอาไว้ในโกดัง <coughs> นั่นสิ ต้องรีบตามไป จะปล่อยให้เกิดเรื่องแบบนั้นไม่ได้ ไปเลย อันนี้อะไรเนี่ย คุยไม่ได้เหรอ โอเค ไม่เป็นไร เร็ว รีบย้ายของไปเร็ว เอ้ย เร็วรีบย้ายของเข้าไป รีบเอามันห่อใส่กล่องแล้วปิดผนึกเอาไว้ในโกดังซะ เจอแล้วค่ะท่านเทริ ริต้า ถึงพวกเขาใกล้จะคลั่งแล้ว แต่เราก็ยังต้องใช้ไม้อ่อนก่อนนะ ริต้าเข้าใจแล้วค่ะ ทุกท่านโปรดหยุดลงก่อน เอาของวางไว้ที่เดิม ท่านบิชอปมาแจ้งทุกคนว่าวันนี้สามารถเลิกงานก่อนเวลาได้ ได้ยังไงกัน ท่านออโต้กำชับเอาไว้ว่าท่านบิชอปเทริไม่ได้ต้องการของเล่นพวกนี้แล้ว ให้พวกเราเอาไปทิ้งให้หมด เพราะหลังจากนี้เขาจะต้องใส่ใจกับการทำงาน เพื่อที่จะมาพัฒนาฟ็อกเล็ก อะไรก็ตามที่ทำให้เขาเสียสมาธิต้องถูกกำจัดทิ้ง ฉันไม่ได้อยู่ในตำแหน่งแล้ว พวกเธอไม่ต้องกังวลหรอก แบบนี้นี่เอง สมแล้วที่เป็นท่านบิชอป ถึงจะลงจากตำแหน่งแล้ว แต่ก็ยังเป็นห่วงพวกเราอยู่ ช่างน่าตื่นตันจริงๆ งั้นเราก็จะไม่ทำให้บิชอปต้องเสียหน้า ไม่ว่าคุณจะเจอกับปัญหาอะไร พวกเราก็พร้อมจะช่วย งั้นพวกเธอเปลี่ยนชื่อเรียกฉันก่อนเลย ตามที่คุณต้องการท่านบิชอป <laughs> แต่ว่านะท่านบิชอป นานๆทีจะได้เจอคุณมาที่นี่ ไม่ใช่แค่พวกเรา แต่พนักงานในศูนย์บัญชาการทั้งหมดต่างก็ตื่นเต้นกันทั้งนั้น คุณให้คำแนะนำด้านการทำงานสุดล้ำค่าแก่พวกเราหน่อยได้ไหม นี่พวกเธอ ตั้งใจฟังที่ฉันพูดหน่อยได้ไหม ได้เลยท่านบิชอป งั้นคุณจะกล่าวสุนทรพจน์ หรือตรวจดูการทำงาน หรือว่าจัดการธุระก่อนดี เร็วสิท่านเทริ รีบจัดการ เอ้ย รีบจัดแจงงานใหม่ให้เราเถอะ เราจะทำให้ซอกเล็กก้าวไปสู่ระดับโลก ไม่สิ ต่อให้บวกดาวอังคารไปด้วย ซอกเล็กก็จะยังเป็นสุดยอดบริษัท ส่วนคุณก็จะเป็นผู้ดูแลทั้งโลกและดาวอังคาร พวกเธอคิดว่าฉันมีเรื่องให้ทำไม่เยอะพองั้นเหรอ <laughs> ท่านออโต้พูดได้ว่า งานเยอะนั่นหมายถึงชีวิตที่สมบูรณ์และมีความสุข ท่านเทริได้โปรดทำให้ชีวิตของเรามีความสุขด้วยเถอะ หมดหนทางที่จะเจรจา พนักงานที่กระตือรือร้นได้ อะไรวะ ได้ล้อมวง เข้ามาพร้อมสมุดงานของพวกเขา จากความรู้เฉพาะทางของฉันวิเคราะห์ได้ว่า พวกเขาถูกคำพูดของท่านออตโต้ชักจูง ตอนนี้คงยากที่จะสื่อสารกับพวกเขาให้รู้เรื่อง แต่เราคงทำเรื่องอุอาจต่อเพื่อนร่วมงานไม่ได้ ช่างเถอะ ช่วยไม่ได้รุฟนะ เพื่อที่จะทำให้พวกเขากลับมาเป็นปกติ คงต้องใช้เจ้านั่นแล้วล่ะ ต้องใช้เจ้านั่นแล้วเหรอ เข้าใจแล้ว ฉันขอหาก่อนนะ เครื่องอัดปริมาณ เครื่องอ่านปริมาตรงาน เครื่องอาบน้ำอัตโนมัติ เครื่องเพิ่มความเร็ว การสื่อสาร เครื่องรักษาอัลไซเมอร์ ไม่ใช่ไม่ใช่ นี่เป็นของท่านบิชอปคนก่อน เจอแล้ว ในอุปกรณ์แปลกประหลาดหลายสิบชนิดนี้ ในที่สุด ลูฟนะก็หาปืนพกที่ดูประณีตเจอเทริ รีบเข้ามาหยิบแล้วเหนี่ยวไกปืน เสียงปืนดังลั่นไปทั่วห้อง ปัง ฉันจะให้เวลาทุกคน1 นาที เพื่อเลิกงานแล้วออกไปจากที่นี่ นั่นมันปืนเลิกงานในตำนานนี่ ใช่แล้วขอแค่โดนมันยิง ต่อให้เป็นพนักงานที่บ้างานและทำเหมือนบริษัทเป็นบ้านหลังที่สอง ก็จะไม่อยากทำงานต่ออีกต่อไป ในเมื่อพวกเธอพูดไม่รู้เรื่อง งั้นก็อย่าโทษว่าฉันทำเกินกว่าเหตุแล้วกัน อะไรตบตีนี่เหรอ ไอ้เหี้ยฆ่าทิ้ง งั้นฉันเลิกงานแล้วนะ เอาไม่ใช่ฆ่าทิ้งแม่งกูคิดไปเรื่อยแล้ว <laughs> เลิกงานสักโอทีใช้ปืนเลิกงาน อ๋อ เลิกงานซะ โอ้โห มันตายไม่ใช่เหรอเนี่ย ตายซะ ขยะสวย ตายซะ ชิว ตายหมดเลย ปิ้ว เรียบร้อย ในที่สุดเสียงปืนของเทริก็ทำให้พวกพนักงานเงียบลง และวางของในมือลง โรนัลโด ลิต้า แล้วก็อ่านไม่ออก รีบไปนับของสะสมของฉันซะ ลูฟนะ เธอไปเอาเครื่องหายใจอัตโนมัติของฉันมา เทริ <coughs> ท่านเทริ <coughs> ความเร็วในการหายใจเท่านี้พอไหม มีวัคซีนแอนิเมชั่นเนี่ย ไม่เร็วทำต่อไป ฉันจะพยายามนะ ให้ตายสิ ฉันพยายามแทบแย่กว่าจะสูบชีวิตปู่เพื่อให้มาทำงานแทนฉันได้ แต่สถานการณ์ตอนนี้กลับตาลปัตรซะงั้น เขาไม่ทำหน้าที่บิชอปและไม่ให้ฉันได้ ปลีกตัวจากงานวุ่นวายอย่างที่ฉันคิดไว้ แต่กลับพูดจาไร้สาระต่อหน้าพนักงาน เพื่อสร้างภาพลักษณ์ของบิชอปที่สมบูรณ์ให้กับฉัน ทำให้ฉันมีแต่งานเพิ่มขึ้น ถึงขนาดบีบให้ฉันเลิกพักผ่อน แถมสั่งให้พนักงานย้ายของสะสมของฉันออกมา สับเพสุดๆ อ่านไม่ออก ตอนที่ขนของก็ไม่ระวัง ดูเครื่องหายใจอัตโนมัติที่น่าสงสารของฉันสิ ปึ๊บปึ๊บ บออิอุบอปุ๊บปุ๊บ บี้บี้ หมดแล้ว โชคดีที่ยังใช้งานได้อยู่ ลำบากเธอแล้วนะ ลูฟานะ ไม่ลำบากเลยท่านเทลิ พอได้ทำงานมันทำให้ฉันมีความสุขมาก ไว้ใจเถอะ ฉันจะไม่ทำให้เธอต้องเหนื่อยเปล่า ฉันจะจดบันทึกทุกเรื่องที่เกิดขึ้น ที่เกิดแบบไร้เหตุผล แล้วจะคิดบัญชีกับปู่ของฉันภายหลัง ฉันนับของสะสมของคุณเรียบร้อยแล้วท่านเทลิ ว่ามาได้เลย ของสะสมส่วนใหญ่เจอหมดแล้ว แต่มีบางส่วนเสียหาย อะไรบ้างที่เสียหายบอกมาสิ เครื่องเตือนเวลาเลิกงาน ตอนนี้มีแต่เสียงดังเตือนเวลาเข้างาน อะไรนะ เครื่องทำลายเอกสารก็เปลี่ยนเป็นเครื่องพิมพ์คำขอ อะไรนะ แล้วก็ตุ๊กตา อ้อม อะไรนะวะ กล่อมนอนที่เล่านิทานให้ฟังทุกคืน ตอนนี้ได้เล่นเป็นเสียงของออโต้ที่คัดมาอย่างดีด้วย อะไรนะ แล้วก็ยังมีอะไรอีก อย่ามัวแต่ยืดยะ วีแชร์สุดที่รักของฉัน ไม่ได้เป็นอะไรใช่ไหม ใช่แล้วท่านเทลิ ตอนนี้พวกเรานับของสะสมพวกนั้น แล้วเราเจอวีลแชร์อัตโนมัติอยู่ในโหมดเปิดใช้งาน จากนั้นมันก็โผล่รวดมา และพาผู้ช่วยอัจฉริยะหมายเลข17หนีไปด้วยกันแล้ว อะไรนะ ควันออกปากละ เฮ้ย นี่มันอะไรกัน ใจเย็นนะท่านเทลี ตรวจเจอตำแหน่งที่วีแชร์นั้นหนีไปแล้ว ถ้าเรารีบตามไปก็ยังทันอยู่ วางใจเถอะค่ะ ศูนย์บัญชาการซอกเล็ก มีประตูปิดมิดชิดทั้ง4ด้าน พวกนั้นหนีไปไหนไม่พ้นหรอก โอเค เรารีบตามไปเร็ว แต่ว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นกับวีลแชร์อัตโนมัติ และผู้ช่วยหมายเลข17ของฉัน คุณปู่เราได้เห็นดีกันแน่ น่าเหรอ หมายเลข17 หืม เดี๋ยวเข้าใช้อุปกรณ์ เอ้ยแล้วนี่อะไรวะ อุปกรณ์อะไร โอ้ยเค แล้วตัวนี้เป็นยังไงวะ อุ้ย เฮียเอาจริงดิ เออ โอ้ยเฮีย เดี๋ยวเอานี้ขึ้นไปก่อน อุ้ยอุ้ย อุ้ย เอาไม่ใช่เหรอ เอา เฮีย แม่งดิ อู้ อุ้ย เออยังไงวะเนี่ยไปนี่ไหมเอาไม่ใช่ ไอ้เหี้ย อุ้ยเกมยากเกิน ดีนะมันไม่เริ่มใหม่เหี้ยแม่งถ้าเริ่มใหม่กูด่าพ่อเลย พ่อของตายเลย ล้มเหลวกรุณาเริ่มไล่ อะไรนะ เอ้ยเอาโอ้ ไปรู้ดิ โอ้โอเค ในที่สุดก็ตามทัน ในที่สุดก็ตามทัน ความพยายามไม่สูญเปล่า ในที่สุดเทริก็ไล่ ตามวีลแชร์อัตโนมัติและผู้ช่วยอัจฉริยะหมายเลข17ทัน มือรถหาพ่องเร็วเข้า รีบไปดูว่ามีตรงไหนเสียหายไหม วีลแชร์ปกติดีแต่ผู้ช่วยหมายเลข17ดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ผู้ช่วยอัจฉริยะหมายเลข17ยินดีให้บริการคุณต้องการ ให้ช่วยอะไร ยินดีที่หล่อนเปิด เครื่องได้ปกติอยู่ คีย์บอร์ดปกติ ตรวจพบบันทึกการค้นหาของคีระ เป็นเรื่องปกติไหมที่คนแปลกหน้า <coughs> จะเดินตามฉัน รุ่นพี่คีระเคยพูดกับฉันว่าระหว่างทางมาทำงานชอบมีคนแอบมองตัวเองอยู่บ่อยๆแถมลักษณะของคนคนนั้นก็เหมือนกับท่าน อ่านไม่ออกที่เกษียณไปแล้ว เอ๊ะหรือว่าจะเป็น เธอเป็นเพื่อนของคีระจริงๆใช่ไหม แน่นอนสิ ในฐานะที่เป็นเพื่อนกัน มันก็เป็นเรื่องปกติที่ฉันจะเอาใจใส่คิระ แต่คิระมักจะอ่อนไหวกับเรื่องแปลกๆ เป็นพิเศษ ฉันไม่ได้ทำตัวลับๆล่อๆนะ ฉันจ้องแบบเปิดเผยเลย คีย์บอร์ดลับๆล่อๆ ตรวจพบวิดีโอที่เกี่ยวข้องริต้า มอบของขวัญตุ๊กตา ฝ่าผ่าน พออายพายเอกทอพาย ฝ่าพายท่อมือ อ่านไม่ออก ให้กลุ่มแฟนคลับของเทริเป็นการส่วนตัว เอ๊ะ ริต้า นี่เธอเข้าร่วมองค์กรลับแฟนคลับของเทริที่ฉันหามานานแต่กลับไม่เจอเบาะแสอะไรงั้นเหรอ แถมยังให้ของขวัญอีก ไม่ใช่องค์กรลับอะไรหรอกค่ะ เป็นแค่เวทีที่ให้ทุกคนได้แสดงความรักต่อท่านเทริเท่านั้น อีกอย่างทุกคนก็เข้าร่วมมานานแล้วใช่ไหม ท่านเทริ เอ้ย ท่านโรนัลโด เธอเองก็ด้วยเหรอ โรนัลโด เออ ฉันแค่ไปร่วมงานแฟนมีตติ้งเป็นเพื่อนริต้ามาสองสามครั้ง แฟนมีตติ้งของท่านเทริ ฉันขอเข้าร่วมด้วยคนสิ ไม่ได้ ช่วยหาเรื่องอื่นที่น่าสนใจกว่านี้เถอะ คีย์บอร์ดสนใจ ตรวจพบแท็กความสนใจที่โรนัลโดติดตามแมวลูกแมว วันนี้เข้าใกล้ลูกแมวหนึ่งก้าว ฟังก์ชันยุ่งเหยิงไปหมดแล้ว หมายเลข17ของฉัน ใครทำให้เธอกลายเป็นแบบนี้ หลานสาวแสนขยันของปู่ ชอบของขวัญที่ปู่ให้ไหม รีบทำงานเร็ว ปู่เป็นกำลังใจให้นะ ใบหน้าของออโต้ปรากฏบนหน้าจอของหมายเลข17เหมือนจงใจ เห็นได้ชัดว่าเขาก็คือคนที่สร้างความวุ่นวายให้กับหมายเลข17ดูท่าผู้ก่อเหตุจะโผล่ออกมาแล้ว แต่ก็ไม่ได้น่าตกใจอะไร ท่านเทอรี่อย่าเสียใจไปเลย เอาหมายเลข17ไปซ่อน มันอาจจะกลับมาใช้งานได้อีก ไม่ ฉันไม่ได้เสียใจ ฉันกำลังตัดสินใจอยู่ต่างหาก ถึงไม่คิดไม่ถึงเลยว่า การที่ฉันสามารถฟื้นคืนชีพปู่กลับมากลับทำให้ซอกเล็กตกอยู่ในความวุ่นวายแบบนี้ ท่านเทอรี่ คุณไม่ต้องโทษตัวเองหรอก ทุกอย่างที่คุณทำก็เพื่อให้ทุกคนในซอกเล็กทำงานได้ดีขึ้น ถึงผลลัพธ์จะต่างจากที่คุณจินตนาการไว้ แต่มันก็ยังไม่จบสักหน่อย ตอนนี้เรายังมีโอกาสที่จะหยุดแผนการของออตโต้ เปล่าหรอก ฉันแค่รำคาญอะไรวะ ที่ภาระงานของฉันมีเพิ่มขึ้นเป็น2เท่า แถมยังมีคนเร่งให้ฉันทำงานเพิ่มอีก แต่ที่โรนัลโดพูดมันก็ถูก ตอนนี้ยังมีโอกาสแก้ไขอยู่ ในเมื่อคุณปู่ไม่ยอมทำงานแทนฉัน อย่างน้อยก็ต้องทำให้เขาเลิกจู้จี้ ฉันต้องจบเรื่องนี้ เย่ อุ๊ย ขอบคุณที่จบให้นะ <laughs> พอดีเลยว่ะ กูกำลังคิดอยู่ว่าไอ้เหี้ยจะจบไหมเนี่ย เพราะว่ามันระแวงครับระแวงมากเลย ชุดกูจะได้วะเนี่ย เล่นนานแล้ว หายใจลำบาก เนื้อเรื่องหายใจลำบาก และอีก2โมชั่น อีกเยอะเลย สู้ๆต่อไป ใครที่เข้าชมฝากกดไลค์ Subscribe ด้วยนะครับ